เออ เดี๋ยวอีเบไปตักดอกข้าวเจ้า สอบตัวหลายๆ หั่นล่ะ
มีของมาฝาก
สอบตัวหลายๆ
ยังมีของมาฝาก
<laughs>
มีกางเกงมาฝาก
ส่งอาหาร
มันอีหยังเสื้อ
กางเกง
โอ้ย แบบนี้
มาจากนอกพุ้นเด้น่ะ
คนน่ะ
บ่แม่นส่งบวช
เออ
ส่งบวช
มาจากนอกเด้น่ะ
เหมือนบ่ได้เบิ่งหยังเลย
ขอบคุณค่ะ
ของป้าอ้วน ป้าอ้วนมันส่งมาให้
นี่แหละเพิ่นนี่นะ
หลายแท้ มีของพญาพองพร้อมนี่
ขอบพระคุณค่ะ
อันนี้ของอีโพนี่ฮะ
โอ้
เสื้อโค้ท
โค้ทตัวนี้
ใส่ยามหนาว
เออ ไว้ใส่ยามหนาว
นี่เลย
เลือกไว้นะเมื่อวาน
เข้าหน้าหนาวเลย
นุ่งไปโซ่บ่ได้ดอก นุ่งละนอน
ใส่นอนนี่แหละ
ใส่หน้าหนาว
เออ ตุ่มเฮ็ดผ้าห่มติ
นุ่งนอนเลย
ป้าอ้วน ป้าอ้วนนิวยอร์กมันส่งมา อันนี้เอากุ้งกับปู ย่างเมื่อคืนในอุ่นอีกนะ นี่ของพี่ยูโรนี่ พี่ยูโรมันซื้อส่งมา
ขอบคุณ ขอบคุณ สาธุ
เอา นี่พริก
มันเฮ็ดทีวีบ่
ครับ
พากันไปเฮ็ดหยังก่อน
เฮ็ดโทรทัศน์นี่แหละ
เออ โอ้ย ไปเฮ็ดเลย ยังบ่ได้เบิ่งหยัง
โอ้ ลมพัดบ่
ค่อยบอก
อีหยังไปดีหยัง
ค่อยบอกแล้วนี่แหละ
ลมพัดบ่
จามันเคลื่อน
โอ้ย เอาของไปไว้
องศาเคลื่อน เหมือนมาเดินไฟก่อนเนี่ย
ครับ
ไปนี่จะสร้างมือ
ใส่ท่อเหลืองแล้วมันท่อขาว
ท่อขาวท่านี้มันหาซื้อยาก เพราะว่าสปริงผมมีขนาดนี้ ลำไยเห็น เลือกเมื่อวานก็คิดเห็นเจ้านี่ละ ฝากมันจะพองนะ เสื้อโค้ท ก็ได้รถคันใหม่มาขี่คักแต่ว่า
รถแม่นบ่
แม่น
รถมาอีก
รุ่นเดียวกันมั้งบ่
บ่แม่นครับ
รถมาอีกยังมา
น้องซิตี้คือกัน
ซิตี้คนละตัว ซิตี้ตัวนี้รุ่นของพี่ตุ๊กกี้ พี่โก
โอ้ ของนาอิ๋ว ยังไปขี่ดอกเขา อิ๋วโก้หมดบ่
โอ้ เฮือนก็ได้ บ่เปิดแน่ม่านก็ได้
ฮะ
บ่เปิดแน่ม่าน ผ้าม่านนะแม่
อยู่ไส
ผ้าม่านนะแม่
บ่
เออ
จังได๋เนาะ
มันมืดก็บ่เปิดเฮ้ย เลื่อนไปตัว เออ ครับ
ไฟอยู่หน้าห้องน้ำเขาพูดเห็นมันไหมเด้อ
ได้มาแล้วก็ได้
สวัสดีครับ
เตือนไปทั้งหุ่นตัวเจ้าก็ได้
เอารถให้ก่อน
เออเรามางมเหมือดอยู่
ที่บ้านดงเด้เมื่อไหร่
จ้า
มีกุ้งกับไอ้นั่นแหละ
เออใส่
อุ่นให้เราเนี่ย
นี่มื่นอยู่นี่จนไล่ติดเนี่ยยังบ่เศร้าอยู่นี่ มื่น
บ่คัดเลย
มื่นคัก
แม่นแม่นเดี๋ยวไล่เด้
ซื้อแปรงมาคัด
แบบอันนี้เลยนะข้างเขาทั้งอันนี้นี่ไล่จนหลดอ่ะ ปีดยายบ่เศร้าอยู่ บ้านไฟอยู่นะ
ห้องน้ำพุ่นน่ะ
ตาย บ่มีไฟ
เอาลุงน้อยมันแตกๆนี่เด้
เอา
นี่
หาไม้ต่อย
นี่
อันนี้กระจกเอาบ่แล้วนี่
หน่วยมันบ่แตกเจ้าก็จะไปเก็บมันไหมล่ะ นี่เอาหน่วยมันแตกถ้าหน่วยบ่แตกจะไปเก็บมัน
จะได้มันมีหยังเออ
พี่หน่วยแตกอยู่เทิงมีหลายเลยคุณ
มันเอาบ่ได้ต่อไม้ต่อย
นี่บันได บันไดเอามาอยู่นี่
เขาจกเอาแต่อันนี้นะ
เอ้า กลางติดมือ
ที่ฝากหมูเฮายัง
เกาลัก ค่อยมาเขาเก็บเดือดได้ล่ะ
จกกันนั่นแหละแต่เดี๋ยวจะไปสิเอานะ
ค่อยเก็บวางไว้น่ะ เก็บไว้ยีเบะเอ้า
ถ้าจ้าเอ็มมาเฮ็ดอันนี้บ่โดนนี่
ว่าเรามาทุกอาทิตย์
โอ้ปังอยู่บ่โดนนี่ปังอยู่บ่
ก็เรื่อยๆพี่
เรื่อย
ดกครับปีนี้
เอาแต่
ดกคักปีนี้น่ะ
อะไร
เกาลัก
ต้มกินคือเม็ดบักมี่นี่แหละ
อันที่เขาครัวนะบ่
แม่น
มันคนละพันดอกกับที่ขัว
มันพันธุ์เดียวกันแต่ว่า
นี่น้ำงาน ไหม
แต่ว่ามันบ่แม่นของบ้านเขาปลูกเนาะ
คือกันมันบ่คือกัน เม็ดมันสิต่างกันอยู่ มันก็มีหลายพันธุ์มากันนี่นะบ่ได้คือเด้อ
พวกนี้มันแตกหมดเลย
เออออกดี
เขาบ่ปิดว่าเขายกเอา
ออกดีออกดี
แต่ถ้ายังขาวอยู่มันจะกินได้มัน
ออกดก
มันบ่แก่เนาะ
เกาลัสเกาลัสเมืองไทย
ถ้ามันยังบ่ดำก็
ซื้อมาปลูก
เอา
แม่ผมเอาซื้อมา
มาบ่เห็นหน่วยเถื่อเนาะ
ปีที่แล้วมันแต่มันหน่อยๆครับ ปีนี้หน่วยใหญ่
ปล่อยมันเอาอยู่ไป
แหละก็เก็บมาอยู่เมื่อวาน เราเอ้า
เพิ่นเรียกแล้วบ่ดำนาเบะ
โอ้ย ยัง ไอ้เสือก็ยังอยู่ท้องไห้บ่ แล้วก็แล่นลกกาแน่ แล่นดำแน่ อันนี้เลย เวไปซอยสองมื้อ เทื่อละสี่ห้ามัด <laughs> กาผัดอยู่หน้าหัวลึกเนาะ ดำบ่แล้วก็ไปลกเลย อีกจักสองสามมื้อแล้วก็แล้วดอก
เออ ใกล้แล้ว
ตามยากคั่นแหละเนาะ
หุ่มเข้ามาหาเฮือนแล้ว
เออ ยังอยู่สามหล่องบ่ กลายไปวัดนี่
ไปบอกคนเด้ ไปเบิ่งใดหมู่บ้านเห็นอยู่
ตอนแรกก็ยังแต่เขาบ่ออกนะ
แล้วจอยไปส่องให้แล้ว
เมื่อยไปสะ
ไปใส่แล้ว
เออ
จนได้พัดก็ได้ใส่แล้ว
ก็ยังหลายคนอยู่ดอก
ถ้ามื้อนั้นมื้อนี้บ่เห็นโดนเลยบาดนี้
เป็นไงมื้อนี้
ฮะ บ่ได้ไปไส เมื่อยหลาย เซาพักผ่อน บ่ไปไสวะ หน้าก็บ่ไปดำ เจ็บเอว
เดี๋ยวแต่เด้อ เมื่อยหมู่จักเซาเนาะ
เออ อยู่ที่เฮือน
นั่นเด้ เอาบันไดน่ะไปตั้งขึ้นหั่น
โอ้ย เจ็บเอวช่วงนี้
นี่บันไดอยู่เทิงรถ
ก็เป็นของเขา
นี่เด้ มาสิเอาลง
พากันมาเฮ็ดอัน
เฮ็ดโทรทัศน์ให้เจ้านี่แหละ
มาเฮ็ดแน่ โอ้ย มันอยากเบิ่งข่าวไปเบิ่ง
เอาคอมเมนต์
เจ้า
กำลังเดือด กำลังเดือด
เนี่ยวันอาทิตย์นี่ก็จะไปบริจาค
ฮะ
วันอาทิตย์นี่ไปบริจาคกัน
ที่ไส
ไปศรีสะเกษกับสุรินทร์หมดเลย
เที่ยวชายแดนบ่
เมื่อคืน
เจ้าหั่นล่ะ ไป
เมื่อคืนนี่เพิ่นไลฟ์สด ไอ้รับบริจาคได้ 70,000 กว่า
ซื้อของไปมอบให้ศูนย์อพยพนะ
ครับ คืนเดียว 70,000 70,000 กว่า 77,000 หรือ เอ้ย 70,000 กว่านี่แหละ จำบ่ได้
โอ้ เกือบแสนเลยเนาะ
ก็ตั้งเป้าไว้
เป็นสะพานบุญ
ตั้งเป้าไว้ 100,000
ติด เพราะว่าไปสอง เชิงใดหลอดไฟน่ะวะ หน้าห้องน้ำน่ะแม่ อยู่เชิงกลางน่ะ ซื้อยังไงสายไฟกับหลอดมันบ่
สายไฟก็มีอยู่แม่นบ่
นั่นละ
แอร์นี่ก็บ่แม่นฝรั่ง
คือซื้อตลอดแล้วมา
มันบ่เห็นหุงเนี่ยมาเข้าห้องน้ำน่ะ
สิไปเฮ็ดบ่เป็นได้
เอาเงินให้ไปซื้อ
ค่าไฟแค่แน่ผ่อนแน่อยู่ แล้วประหยัด เออ อย่างนี้จะมูสอนให้ฟังอะนะ เขาเจ้าว่า
หม่องเขาเป็นทหารเด้อ เขาจะยิงกันเนี่ย
โอ้
คือฐานเลยเนาะ
แม่น
โทรทัศน์ก็ตาย โทรศัพท์ก็ตาย บ่มีอันบุญ
ตอนนี้นะ อายุพุ่นนะ สิตุ้มตั้มตุ้มตั้ม
เออ
ถ้าตี 3 ตี 4
เบิ่งสอนให้ฟังว่า